ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนะฮะ Cast Game Outlast กับผม Nakgamer ใน part ที่ สี่ แล้วนะครับผม วันนี้นะฮะเราอยู่กับไมค์คุณไมค์นะฮะที่อยู่ใต้ท่อระบายน้ำอีกแล้วนะ ผมเกลียดท่อระบายน้ำมากให้ตายสิ เวลาผมเจอท่อระบายน้ำผมต้องหายทุกทีเลย แกตอนนี้เราอยู่ใต้ท่อนะฮะเป็นสถานที่ที่วิจิตรอลังการงานสร้างมากครับ ดูสภาพแวดล้อมนี่สิครับ คนตายทุกอย่างสนุกสนานเฮฮาเนี่ย ดูท่อนี่ครับสวยงามมาก โอ้ มีไอ้น้ำออกมาน่ารักมากฮะ ยอดเยี่ยมจริงๆโอ้บันได ควรจะขึ้นไปปะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆฝั่งนั้นไม่มีรูใช่ไหม ผมว่าในนี้คงจะไม่มีอะไรใต้เออมานะ คงจะเศร้าน่าดู โอเคครับต้องขึ้นทางนั้นจริงนะ โอเค ไปดิเออ ไป ผมว่าคงจะมีใครดึงผมขึ้นไปนะไม่เอาเอ้ยเหี้ยอยา ไอ้เหี้ยไม่เอา no no let me go ผมไม่อยากโดนไอ้นั่นจับผมไปอ่ะ หาทางออกจาก sewer โอเค เดี๋ยวผมจะหาทางออกจากที่นี่ครับ วิ่งไปน้องสาววิ่งไป นายร้องเพลงเพราะเหมือนกันนะ เฮ้ยคุณไปไหนแล้ว เฮ้ยเราเดี๋ยวก่อนสิเพื่อน เฮ้ยสวัสดีน้องสาว
You, you don't have to be scared of me. I can tell we're the same. You still know what's real. The doctor's dead, you know that, right? Doctor Wernicke died before he even started working here.
โอเค
What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients?
ด็อกเตอร์ตายแล้ว
That's the question.
โอเค คือนายมีถ่านไฟฉายฉันปะฉันอยากได้ถ่านไฟฉายอ่ะ เดี๋ยวฉันหาถ่านไฟฉายให้หน่อย ตรงนี้มีอะไรบ้างดูสิ โอ้ no ไปไม่ได้ <gasps> ถ่านไฟฉายนี่ไงสิ่งที่เราต้องการสุดยอดมากเลยน้องสาว โอเคประตูนี้ปิดแล้ว ฉันปิดประตูให้นายนะนายจะได้แบบรู้สึกปลอดภัยอ่ะขอบคุณมากเพื่อน โอเคผมต้องลงไป ลงก็ลงจ้ะ เฮ้ยลงไปดิจะขึ้นมาทำบอยอะไรเนี่ยลงไป ลงไปเจ้านางโง่ โอเค อย่าดึงขานะไม่อยากให้ดึงขาเลย โอ้ โอ้ มีโซดาน้ำแดงด้วยเยี่ยม ทางนั้นมีอะไร โอ้ยเหี้ยอุ้ย fucking bitches นี่ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะนะเว้ยให้ตายดิ โอ้ท่อน้ำ โอ้ดูนั่นสิเครื่องใน ผมมาทางนี้ถูกปะเนี่ย โว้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 ใจเย็นน้องสาวใจเย็นน้องสาว ไม่ต้องตกใจแล้ว ละลอย เนี่ยผมมุดท่อไป หวังว่าคุณจะไม่เจอใครนะ ใจเย็นนะน้องสาว ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละใจเย็นไม่ต้องตื่นเต้น ขวาร้ายซ้ายดี เยี่ยม ทำไมเราต้องเอาชีวิตมาอยู่ในที่อย่างนี้ด้วยนะให้ตาย ผมเราก็ไม่เข้าใจ โอเค ถ้าตรงนี้แหละน่าจะปลอดภัย โอ้ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยอู้อู้อู้เฮ้ยสวัสดีเพื่อน เฮ้ยสไลด์หนอนสนุกเปล่าโอ้ว้าวสไลด์กับกำแพงเยี่ยมเลยเพื่อนโอ้รู้สึกดีใช่ไหมโอ้ว้าวโอ้ yeah โอ้ so good สู้ๆนะ <laughs> โอเค ไม่มีอะไร อ้าว no ผมเกลียดที่นี่ ไม่โอเคอ่ะโอ้โหโหใจเย็น ผมต้องโดดออกไปใช่ปะ เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเลอะเลอะเลอะ ไปทางไหนอะ ไปทางไหนอะ โอเคน่ากลัว <gasps> หัดไปฉาย ไปไหนอะ ติ๊ก ต้องไปทางไหนครับทางนี้ปะ ต้องไปทางไหนอะ ไปดิ ไปดิ เออ ผมขึ้นไปบนนี้ดีกว่า เฮ้ย อะไร ใจเย็นใจเย็นดิ อย่าไม่เอานะ ผมไม่อยากใจกับใครนะ เปล่า Fuck โอเค Yes sir ขึ้นตรงนี้อะไรไหมเนี่ย ขึ้นไปหนู Oh no Oh no นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ไปทางไหนอะ นี่น่ากลัวสัส คือผมไม่พูดนี่ผมกลัวมากนะ ตรงนั้นมีแสงฮะ ตรงนั้นมีแสง อ๋อตรงนี้มีบันไดฮะ ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว ไอ้เชี่ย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 ไอ้ยา อย่าเว้ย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 กระโดดได้นะเว้ยกระโดดน้ำได้เว้ย ไปขึ้นไปขึ้นไปไอ้เหี้ยอย่าดึงหัวผม ฉันเกลียดแกไอ้อ้วน ฉันรอดไปได้นะ ฉันทำข่าวเสียหายของแก เฮ้ย ไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้วนมาอ้วนมา เชี่ยอ้วนไปไกลสัตว์ไปกูดไป ไป I'm watching you man I'm watching you นะไปนะ อยู่นั้นไปนะอ้วนไปนะไปแล้วนะอ้วนน้อย บายหนู อย่ามาเจอกันอีกเลย ไปแล้วเว้ยจำมาเสา เฮ้ย ฮ่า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  โอ้โทษทีเพื่อน ไอ้โง่ไอ้จับฉันไม่ได้หรอกถึงแกจะเคยจับฉันไปแล้วก็ตามแต่แกจับฉันไม่ได้แล้วฮ่าฮ่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้อะไรไอ้อะไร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 อย่าตีผมทำไมบ้าปะเนี่ย บ้าปะเนี่ยอย่าโว้ยไปไป อย่ายุ่งกับผม ไป อะไรของแกวะ อะไรของแกวะเนี่ย โอเค เราต้องไปต่อนะฮะ เราต้องสู้ต่อไปนะชีวิตเรา เมลวอร์ด จัดกันเลยน้องสาว ทำอะไร อ๋อ เฮ้ยดัน เฮ้ยสวัสดีเพื่อน นายปวดทิ้งช่องเหรอ อ๋อ ไฟดับ ไปแล้วนะเพื่อนโชคดีนะฉันไปก่อนแหละ ห้องนี้มีอะไรครับ ไม่มีฮะโอเค ฉันช่วยปิดประตูให้นะ ไปไป ตรงนี้มีอะไรเอ่ยทางขึ้นเหรอ เสียงอะไร No โอเคครับ เดี๋ยวยุ่งกับประตูนั้นดีกว่า ไปทางนี้ดีกว่า ลาลา อ้าว จบเลย เชียแค่ต้องไปทางนั้นจริงเหรอเนี่ย ผมต้องไปทางนี้จริงเหรอ ฮะเพื่อนฉันต้องเอาไปทางนี้จริงเหรอ มันไปแล้วเหรอ เอาจริงปะเนี่ย เอาจริงใช่ปะ มันไปแล้ว ล็อก เนี่ย ล็อกโอเค เหลือทางเดียวละ ไปทางนี้ก็ได้ โอ้ไม่นะไม่โอเคอะ no ผมไม่โอเคอะ no อ๋อผมว่าไปทางนี้ ปะ ผมไม่อยากอยู่ในห้องบ้านนั้นนานเกินไปไม่โอเค <laughs> จริงๆนะ ชิปดู โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เฮ้ย no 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 เร็วเพื่อนเร็ว อย่า ไปแล้วเพื่อนบาย เอา ไม่ดู โอ้ ดันเร็วดันดัน เร็ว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 สิ อ๋ออ๋ออย่าอย่า ไปไป เข้ามาแล้วเพื่อนอย่าเข้ามาใกล้ฉันปิดแล้วฉันจะขังแกไว้ อุ้ย ฮ่าฮ่า ปึ๊บ ขึ้นไปเก่งมาก ไปไปไปแล้วมันตามมาแล้ว แล้วเข้าเลยครับฮึบ เฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดดลันทู เศร้าเชีย อะไร วิ่งมาตั้งไกลโดดข้ามไม่ได้ผมไม่ใช่นักกีฬาเศร้าจริงนี่ต้องเล่นตั้งแต่ตรงไหนเนี่ยเล่นตั้งแต่ตรงไหนเนี่ยไม่เอานะ วิ่งใหม่เหรอ เช็ดแค่ no
You can't hide!
อ๋ออ๋อไงอ๋อเฮ้ย แสดงว่าผมโดดข้ามมาได้เนี่ยดีใจจัง ไปแล้วเพื่อนบาย แกมันบ้าถอยไป
Who's down there? You're not one of them, are you? Quick, get in the dumbwaiter if you want to live.
โอเคโอเคโอเค เร็ว เอ๊ะเดี๋ยวนะเอ๊ะผมได้อะไรติดตัวมาด้วยอะเดี๋ยวผมได้อะไรติดมาด้วยอะ
You made the right choice here, buddy.
โอ้พระเจ้า
Hey, you're that bullshit priest's guy, aren't you?
อะไร
<sighs> His witness or whatever. You must be exhausted. No, let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch? Hmm? Have a little confab, blah, blah.
แกมันน่าเกลียดมากเลย หมอ
Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times. <laughs>
โอเค ไม่จะทำอะไรผม เออไม่นะหมอผมไม่อยากไปหมอผมไม่อยากไป หมอผมไม่อยากโดนฉีดยาหมอปล่อยผมไปเถอะเออ จริงๆนะหมอผมอยากแค่แบบ อยากจะจะจะเป็นคนปกตินะ
You know, I love the mountain air up here at night. You, you want to head out and take a stroll? <laughs> Go ahead, I'll wait here.
นั้นทางออกอะหมอ
Go on, run free. <laughs> I'm in no hurry. No? All right. Nose to the grindstone, I like that. Okay, then, right this way.
หมอ
Mm-mm-mm.
หมอควรจะใส่กางเกงนะจริงๆเลยผมพูดไว้เลยหมอควรใส่กางเกงนะ หมอวันนี้ผมไม่โอเคครับหมอจริงๆนะหมอ หมอจริงเหรอเนี่ย ผมไม่อยากถูกฉีดยานะหมอ หมอผมไม่อยากถูกฉีดยา
You weren't putting that tongue to any use anyway.
หมอไม่เอาไม่อยากฉีดยา
Truth be told, I was just tired of licking my own stance.
หมอพอแล้วไม่เอาแล้ว หมอไม่เอาห้องนี้หมอไม่เอาห้อง นี้ไม่เอา
Here we are, then.
no ไม่เอาห้องนี้มันมืดหมอ หมอขอกล้องวิดีโอผม หมอขอกล้องวิดีโอหน่อย
Uh, thanks so much for coming by.
หมอหมอ
We'll begin your consultation in a moment. It'll just need a second to wash up and, uh, oh, <laughs> home movies.
หมอ โอเค ผม หล่อมาก
And it'll give us a chance to talk.
หมอหมอใส่กางเกงเถอะผมอยากให้หมอใส่กางเกงมากเลยหมอ ดิ้นแล้วหมอหมอผมดิ้นแล้ว
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin.
หมอมีมดอยู่บนพื้นด้วยหมอไม่เอาไม่อยากฉีดยา
I, I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping. Uh, no offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy.
หมอครับผมว่าผมฉีดยาดีกว่า หมอผมฉีดยาเถอะไอ้ผมฉีดยา
It's understandable. I mean, people get scared.
ดีกว่าหมอ
They're as like to turn to God as anything else.
หมอครับหมอหมอ วางลงหมอวางลง
And God died with the gold standard.
นะผมอยากฉีดยาแล้วให้ผมฉีดยาเถอะหมอได้โปรดยาอย่าฉีดผมฉีดยาเถอะ
We're on to a more concrete age now. You have to rob
นะ
Paul to pay Peter. There's no other way.
หมอขอฉีด
Murder in is the simplest form, but what happens
ไม่เอา หมอผมอยากฉีดยา
when all the money's gone?
โอ้ขอบคุณมากหมอฉีดยาใช่ไหมโอเค
Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for.
หมอไม่นั่นเข็มใหญ่ไปหมอนั่นไม่ใช่เข็มด้วยหมอนั่นมันกรรไกรหมอหยุดหมอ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 
To make you believe. You paying attention?
อ้าวหมอฉีดยา เถอะไม่เอา
Don't pass that on me. There's still a lot for you to absorb.
หมอ อย่าหมอโน
There.
หมอทำอย่างนี้ ทำไม
Better now, right? Do you understand what we achieved here? We made the consumer the means of production.
หมอทำแบบ นี้ทำไม
This thing is gonna sell itself.
ผมเกลียดหมอ หมอผมไม่มีนิ้ว เฮ้ยผมเป็นเอเลี่ยนแล้ว เฮ้ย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 ร้อนแล้วร้อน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  โอ้ โอ้ผมหลุดแล้ว ทำไมหลุดง่ายจัง โอ้ โอ้ โอ้อ้าวผมอ้วกมาเป็นมด โอ้ yeah โอ้ โอ้ yeah so good โอ้ เยี่ยมที่สุด นายควรทำแผลนะ โอเคครับผมว่าผมควรพอไว้ก่อนดีกว่าผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมจะอ้วกแตกตายโอเคครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะฮะ สำหรับการแคสเกม Outlast นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ